สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธครับที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเหลือ สอง วันนะ วันเดือนพฤศจิกายนครับ เดือน สิบเอ็ด ของเมืองไทยก็จะจากเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของเดือนสุดท้ายของปี โอ้โห เดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะ โอ้ทั้งคริสต์มาสทั้งปีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีช่วง week long weekend นี้ก็จะหยุดยาวนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารใช่ไหมที่จะหยุดกันนะนะเนื่องจากเป็นวันห้าธันวานะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยบอกว่า เอ่อเมื่อวานนี้ทักทายพี่น้องนะครับ แล้วก็ พูดถึงวันลอยกระทงนะ แล้วก็ ยินดีกับท่านทุกท่านที่มีความสุขกับเทศกาลนะครับ ยินดีกับพ่อค้าแม่ขายนะ ที่ได้ขายของได้มีรายได้นะ ก็ผมคิดว่าคำพูดของผมก็คงไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครนะ คงไม่ได้ไป เพราะว่าความพูดผมผมไม่ได้ไปอะไรใครนะ แต่ว่าก็มี มีมีประเภทคนรักโลก <laughs> รักโลกนะ รักธรรมชาติขึ้นมากับมาว่ามาว่าผมว่า เอ่อเป็นคนตกลงไม่รักธรรมชาติเหรอ ประเพณีที่มันอะไรที่มันทำร้ายธรรมชาติก็ลดลด <laughs> TeeHuay ไม่รักธรรมชาติเหรอ <laughs> โอ้ย พี่น้อง นะครับ ไปช่องอื่นเลย เนาะช่องนี้ช่องฟุตบอลช่อง Arsenal ครับการที่ผมจะทักทายเกี่ยวกับเทศกาลมันก็เป็นการทักทายของคนไทยใช่ไหมอ่าพี่น้องเมื่อวานมีความสุขกันขอให้มีความสุขนะครับ กลายเป็นว่าผมเป็นคนที่ไม่รักโลกเว้ย <laughs> เกิดการรักโลกขึ้นมาขนาดนั้นน่ะ นะไปช่องอื่นละกันอย่ามาอย่ามาอย่ามาดราม่าอย่ามาลาเวนเดอร์ในนี้ นะครับตราบใดที่คุณยังแปรงฟันแล้วคุณยังเผลอเปิดน้ำอยู่นะ ซักผ้าไว้แล้วคุณอาจจะลองน้ำน้ำลดอยู่แม้กระทั่งเปิดทีวีแล้วคุณยังใช้มือถือเล่นมือถืออยู่เปิดทีวีไปด้วย มันไม่มีใคร perfect ในโลกหรอกครับ การที่เราอนุรักษ์โลกรักโลกเนี่ยมันช่วยกันรู้จักจิตสำนึกครับช่วยกันได้บางแต่มันช่วยได้ไม่หมดหรอกนะช่วยได้ไม่หมดหรอกครับเอาเป็นว่าคนเราทุกคนเนี้ย เกิดมาน่ะมีความกตัญญูรู้คุณรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอนุชนรุ่นหลัง นะเป็นคนที่ดีของสังคมเป็นบุคคลที่ดีของสังคมทำหน้าตั้งตา ทำงานครับกตัญญูต่อพ่อแม่ พอแล้ว อย่ามาโลกโลกสวยรักโลกต้องรักโลกอนุรักษ์โลก <laughs> เออนะอืม เอาซะหน่อยนะครับอ่ะขายของก่อนนี่ไม่ชอบก็ออกไปแค่นั้นเองจริงๆ จริงๆมาบอกTeeHuayไม่รักโลกเลยมันฟังแล้วมันดูแบบมันเหมือนเป็นฟังแล้วคำพูดแบบพระเอก <laughs> ดูหล่อ แต่ผมไม่หล่อด้วยนะครับไม่สนุกด้วยผม เอาเรื่องฟุตบอลของเราเราคุยเรื่องรักของเราดีกว่าโอเคจบนะครับอ่ะขายของนี่น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปสำหรับจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะ บรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับช่วยให้ผ่อนคลายเรื่องของสูดดมนะครับโอ้โหระบบหายใจดีมากเปิดแล้วก็ปาดเข้าไปนี่ อือหือ กระเบนพิมเสนนะครับยูคาลิปตัสแล้วก็เกล็ดใบสะระแหน่นะครับเป็นส่วนผสมรวมกันจนกลายเป็นน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกหัวอเนกประสงค์จริงๆมีหลายท่านบอกใช้แล้วติด <laughs> ไม่ติดหรอกครับมีบางวัน ผมก็ลากยาวไม่ได้ไม่ได้มีอาการว่าจะต้องติดขนาดนั้นแต่ว่า มันช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายเย็นๆและเย็นหอมอ่ะ หอมแล้วก็เย็นนานรู้สึกสบายใจจริงๆนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปของคนไทย ช่วยกันสนับสนุนด้วยแล้วกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับสามสิบบาทส่งทั่วไทยสั่งสี่ขวดส่งฟรีไปเลยนะน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกอ่าแหมวันนี้ใช้เวลาเกือบสี่นาทีอารัมภบทขออนุญาตครับ อืม วันนี้มีแบบสำคัญ นะอย่างที่บอกแต่วันนี้จะตามก่อนตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งเลย เพราะว่าคู่ของ เซบีย่าครับที่จะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนมีผลโดยตรงกับเราเลยวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาพูดถึง พี่มิเกลเตต้าหน่อย นะพี่มิเกลเตต้าครับ ได้พูดถึงทีมเก่านะก่อนที่จะย้ายมาอยู่ Arsenal เนี่ยพี่มิเกลเตต้าเนี่ยมาจากเรนเจอร์ใช่ไหมอ่ามาจากเรนเจอร์แล้วก็ ย้ายมา อ่าเล่นให้กับเอเวอร์ตันช่วงหนึ่งนะครับในช่วงของเดวิดสมอยที่เป็นกุนซือนะ ใช่ไหมใช่สิอ่าแล้วพี่มิเกลต้าก็ทำผลงานได้ดีนะครับให้กับตัวของเอเวอร์ตันจนในที่สุดก็ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ Arsenal ก็มีความรู้สึกผูกพันกับทีมเก่าแล้วแล้วเข้าใจพี่ต้าได้พูดถึงเอเวอร์ตันครับในกรณีที่ถูกหักสิบแต้ม นะอันนี้เป็นเกร็ดข่าวก่อนที่เข้าเรื่องของเรานะเขาบอกว่า นักข่าวถามอ่ะนักข่าวถามถึงว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับ ทีมเก่าของคุณอ่ะเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็รู้สึกไงว่าถูกหักถึงสิบแต้ม พี่ต้าบอกว่าเฮ้ยผมอ่ะก็ยังมีความรู้สึกผูกพันกับเอเวอร์ตันอยู่นะรู้สึกมีความอย่างว่าแบบคนมันบินข้ามเกาะอังกฤษเข้าเข้าเกาะอังกฤษมาเล่นที่อังกฤษก็มาเล่นที่ อ่าเอเวอร์ตันเลยนะครับมาจากเรนเจอร์นะแล้วก็มาเล่นเอเวอร์ตันเลยนะครับเขาบอกว่า จากสถานการณ์นี้รู้เลยว่ามันยากลำบากมากที่เอเวอร์ตันเจอตอนนี้นะครับ แล้วก็มันอยู่ในตำแหน่งที่ยากจริงๆนะพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกหลายๆเรื่องแต่เชื่อไหม พวกเขามักจะมีทางออกที่ดีเสมอ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีและด้วยวิถีทาง ด้วยทุกวิธีนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่เก่านะและเราสังเกตได้หลายๆครั้งเลยว่า อาจจะต้องดิ้นรนในการหนีตกชั้นหลายๆปีนะครับหลายๆปีเลยแล้วก็เอาตัวรอดมาได้เสมอจะมีจะมีพลังลึกลับช่วงท้ายๆมาพลิกสถานการณ์ได้เสมอครับ เขาบอกว่าพี่มิเกลตันบอกว่าเอเวอร์ตันเป็นทีมที่มีคุณสมบัติอย่างเงี้ยคุณสมบัติที่ดีแบบเนี้ยนะครับ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นในการต่อสู้ครับเชื่อเหอะ พวกเขาจะสู้และรับมือกับสิ่งนี้ได้ดีผมขออวยพรให้พวกเขาโชคดีนะโดยบุคลิกและ character ของทีมนะพี่เมกาต้าพูดอย่างเงี้ยบอกว่า เอเวอร์ตันจะมีพลังนักสู้อยู่เสมอแหละแล้วก็คิดว่าจะผ่านเหตุการณ์อย่างนี้ไปได้ก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะถูกหักสิบแต้มก็ถือว่าหนักหนาเหมือนกันนะครับสำหรับ เอเวอร์ตันนะเข้าใจแหละด้วยความเป็นลูกหม้อเก่าเล่นอยู่หลายปีแล้วก็ย่อมมีความผูกพันกันพอสมควรก็เข้าใจในบริบทนี้ได้แล้วเขาก็ตอบ ตอบคำถามได้ดีนะครับว่าเอาใจช่วยบุคทีมเดี๋ยวมั่นใจว่าทีมผ่านแน่นอนแล้วก็เอาใจช่วยทีมให้ผ่านนี้ไปได้นะครับนั่นคือคำพูดของพี่มิเกล อาร์เตต้านะอ่ะมาเรื่องของรายได้ของเรา ก็หลายๆคนก็เคยเคยหลายคนนะช่วงฤดูต้นฤดูกาลที่ว่าเราจะซื้อดีแคลนไรซ์ในราคาร้อยล้านปอนด์ทุกคนก็หันมามองเฮ้ยเราจะเอาเงินที่ไหนวะ <laughs> นึกออกว่าเฮ้ยทีมเราแม่งรวยขนาดนั้นเหรอ เฮ้ยอยู่ๆจะเอาร้อยล้านปอนด์นะครับผมว่านะดีแคลนไรซ์ร้อยล้านปอนด์นะเดี๋ยวคอยดูจับตามองมกราคม จับตามองมกราคม เราอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์อีกนะครับแต่ขอเรียบเรียงข่าวอะไรให้แน่นอนกับเมื่อวานนี้คุยกับสายข่าวผมคุณแอนโอ้โหคุยแบบลึกมากนะลึกมากของนักเตะคนหนึ่งครับแต่ยังไม่พูดแล้วกันอ่ะเขาบอกว่าฤดูกาลนี้ครับ Arsenal ครับยอดขายเสื้อฤดูกาลนี้ นับแค่ถึงแค่นัดที่สิบสามนะ ยอดขายเสื้อเพิ่มขึ้นจากฤดูกาลก่อนณเวลาเดียวกันอ่ะเพิ่มขึ้นไปแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากฤดูกาลก่อนเนี่ยตอนเนี้ยมียอดขายเสื้อไปแล้วทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น ตัวโอ้โห ตอนนั้นเขาบอกว่าแซงหน้าฤดูกาลที่ขายได้ตอนนั้นสูงสุดเลยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะนะครับโดยมีสปอนเซอร์เป็น อ่าเป็นรูปเสือเอางี้แล้วกันนะ <laughs> เป็นรูปเสือนะบอกไปนั้นเป็นรูปเสือครับตอนนั้นน่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะเป็นปีที่ขายเสื้อได้ดีที่สุดเลยนะครับแต่ณตอนนี้ อ่า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ ขายเสื้อได้มากเป็นสถิติสูงสุดเลยของของสโมสรนะโดยขายไปแล้วประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ตัวก็เยอะเหมือนกันนะ คิดเป็นเงินก็โอ้โหหลายอ่ะนี่แหละครับเหล่านี้ก็คือรายได้ นะที่บอกว่าสโมสรจะอาหาเงินมาจากไหนเนี่ยรายได้จากนี้แหละครับทั้งขายเสื้อขายตั๋วปีนะอ่าขอพูดย้ำอีกครั้งพี่น้องรอคำตอบอยู่ว่าเรามีรายได้มาจากไหนรายได้จากสปอนเซอร์คาดอกนะคาดอกไม่พอรายได้จากสปอนเซอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็รายได้สปอนเซอร์จากรอบสนามที่เป็นบอร์ดนะบอร์ดไฟวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวจะขึ้น สินค้านู่นนี่นั่นมั่งนะครับรายได้จากช็อป ช็อปเมกะสโตร์เนี่ยช็อปในของ Arsenal น่ะรายได้จากเสื้อที่ขายทั่วโลกเลยนะครับรายได้จาก ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะอย่างแชมเปี้ยนลีกในคืนนี้ แชมเปี้ยนลีกในคืนนี้ ค่าตั๋วน่ะและค่าตั๋วจะแพงมากกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับตั๋วของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะแพงมากกว่าและก็ รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดโอ้โหมันก็จะมากกว่านะและยิ่งเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดชนะก็จะมีเงินเข้ามาอีกอย่างที่เคยเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงมีเงินถุงเงินถัง <laughs> ใช้ว่าเงินถุงเงินถังแต่มันต้องใช้จ่ายให้ถูกกฎถูกระเบียบ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นๆว่าไม่ใช่โอ้โหมีเงินตรงนี้เราจะไปคว้าโน่นนี่นั่นเลยมันมีกฎมันมีกฎอยู่ <laughs> มันมีกฎอยู่นะครับก็คงประมาณนี้นะเดี๋ยวไว้จบศึกแชมเปี้ยนลีกแล้วผมค่อยมาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ของนักเตะคนหนึ่งที่มีเอี่ยวและไม่รู้ว่ามกราคมนี้จะมีเอี่ยวกับเราไหมนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้ เอาคืนนี้ก่อนตี ตีสามแมตช์ของคู่ของเราเนี่ยตีสามแต่ว่าคู่ตอนเที่ยงคืนครึ่ง นะครับคู่ของสายเราเนี่ยตอนเที่ยงคืนครึ่งครับเซบีย่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะแล้วก็ถ้ามีผลชนะ ผลแพ้ชนะโดยที่เซบีย่าเนี่ย ถ้าสามารถชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟนได้ตอนเนี้ย พี เอส วี ไอโฮเฟนมีห้าแต้มล้องมีห้าแต้มนะครับแล้วก็เซบีย่าเองมีสองแต้มวันนี้ถ้าเซบีย่าชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟนได้ จะทำให้ ขึ้นเป็นห้าแต้มเท่ากันในขณะที่ของเรามีเก้าแต้ม นะในขณะที่ของเรามีเก้าแต้มนั่นจะทำให้เราเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับถ้าเราแม้ไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบเข้ารอบน็อกเอาท์ทันทีนะมันก็จะมีผลจากเรื่องเรื่องของการจัดตรงจัดตัวอะไรเปล่าแต่ถ้าวันนี้ ถ้าเผื่อ พี เอส วี ไอโฮเฟน นะครับชนะ ชนะนะ จะทำให้เซบีย่าเนี่ย แทบจะตกรอบเลยนะ แล้วก็เราก็จะเข้ารอบเหมือนกันแต่จะเป็นที่หนึ่งที่สองต้องวัดอีกทีนะ แต่ถ้าเผื่อคู่ของเราชนะ คู่ของเราชนะและ พี เอส วี ไอโฮเฟน ชนะด้วย <laughs> เราเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันทีครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราชนะเราจะไปเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันทีจะเข้ารอบก่อนหรือก่อนหรือหลังลงเตะก็แค่นั้นเองครับถ้าเผื่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน อ่า อาจเซวิยาได้หรือมีผลชนะกันในคู่นี้เราเข้ารอบแล้วแน่ๆแต่แต่จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือที่สองก็ตามดูแล้วกันนะครับวันนี้เองเนี่ยเรามีคิวแต่ตอนตีสาม เจอกับล้องซึ่ง ต้องบอกเลยบอกว่าเป็นการเอาคืน เป็นการเอาคืนเพราะว่าเราเองบุกไปแพ้ล้องมานะครับในแมตช์ที่เรายิงไปก่อนด้วยหนึ่งประตูแต่ว่า ถูกยิงแซงสองลูกนะครับใน แมตช์ที่สองนะถ้าใครจำกันได้แมตช์ที่สองเนี่ยเรา เรา พลาดท่านะครับต้องยอมรับเลยว่าพลาดท่าเสียทีให้กับ ตัวล้องเองนะครับ วันนี้ด้วยสภาพของเรา ถือว่าสมบูรณ์ นะถือว่าสมบูรณ์มากๆโดยเฉพาะ แผงกลางของเราครับวันนี้เราอาจจะอาจจะไม่มีไม่ใช่ไม่มีมีข่าวว่าฟาวิโอวิล่าต้องได้รับการผ่าตัดนะ ได้รับการผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้เองเนี่ยเราจะลงสนาม ผมว่านะ วันนี้เราค่อนข้างพร้อม อยู่ที่พี่มิเกลต้าว่าจะจัดชุดใหญ่หรือว่าจัดเต็มเลยหรือเปล่านะอาจจะยึดจากชุดเดิมเมื่อวันก่อนที่เราเตะกับเบรนท์ฟอร์ดไหมนะครับจากการคาดการณ์อ่ะวันนี้เผลอๆไอรอนแรมเดลอาจจะได้ลงสนามอืม อาจจะได้ลงสนามจริงๆนะครับเพราะว่า มัน มันอาจจะเข้ารอบแล้วอันนี้เอาเงี้ยนะเอาแบบความคิดผมนะความคิดผมนะต้องอ่านใจพี่ต้านะครับอ่านใจพี่ต้าว่า จะให้โอกาสไอรอนแรมเดลเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งไหมเออเนี่ยเหมือนเป็นการเป็นการไว้เนื้อเชื่อใจอะไรหรือเปล่านะไม่รู้จิตวิทยานะครับแต่ว่ามันต้องเดาใจต้องเดาใจพี่ต้าจริงๆนะครับส่วนแผงกลางอะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะ อาจจะเป็นชุดเดิมก็ได้นะทั้งดีแกนไลท์ทั้งกัปตันเอินกาดทั้งคายแวตคือตอนนี้เราพร้อมหมด เราพร้อมหมดจริงๆครับในขณะที่ทาง ล้องเองเนี่ยสถานการณ์เองเขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน นะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบ นะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบเหมือนกันสำหรับตัวล้องนะวันนี้ เขาเองตอนนี้มีห้าแต้ม เดี๋ยวก็แข่งกับเราแมตช์เนี้ย แมตช์นี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องกลับไป นะเขาจะต้องกลับไปเล่นในบ้านเป็นแมตช์ปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ อืมถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่ไม่ง่ายเลยแต่เราเองครับด้วยสภาพทีมโดยรวมตอนนี้ ขวัญกำลังใจทุกอย่างเลย ฟอร์มการเล่นทุกอย่างเลย มันน่าจะเข้าที่เข้าทางได้นะการที่เราไปแพ้ล้องล้องนี่ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับการที่เราไปแพ้ล้องแมตช์นั้น สองหนึ่ง เนี่ยถือว่าเป็น เราโดนลูกโต้จำได้ไหมเราโดนลูกโต้สองครั้งเลย แล้วตอนนั้นเหมือนสถานการณ์ต่างๆมันยังไม่นิ่ง นะสถานการณ์มันอย่างต่างมันยังไม่นิ่งแต่วันเนี้ยด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับการ ฟอร์มการเล่นที่ดีวันดีคืนต้องใช้อย่างนี้ว่าการต่อบอลที่แน่ที่แน่นอนนะครับแล้วก็การต่อบอลที่เขี้ยว วันนี้เราจะเห็นการบุกทำเกมครับล้องวันนี้มารับแน่นอนแล้วก็เขาจะใช้ลูกโต้สวนเหมือนที่เขาทำสำเร็จ เมื่อตอนที่เจอกันนัดแรกเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องใช้ความอดทน นะใช้ความอดทนเหมือนกับที่เรามีความอดทนกับแมตช์ที่เราเล่นกับเบรนท์ฟอร์ด ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ มั่นใจนะมั่นใจว่าวันนี้ เราเอาอยู่เราสามารถที่จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งได้ถ้าเราชนะวันนี้แน่ๆนะครับเพราะนั้นก็มันส่งผลไงแมตช์สุดท้ายนี่คือสบายๆแล้วแมตช์สุดท้ายเราต้องไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟน นะครับ ไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟน แล้วก็ล้องเองจะเปิดบ้านกลับไปเยือนอ่าเซบีย่านะครับเพราะนั้นก็ แมตช์นี้ยังไงคงต้องเอาพี่ต้าต้องเน้นเพื่อการการันตีเข้ารอบที่หนึ่งให้ชัวร์เลย การเข้ารอบที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการจับฉลากเราจะได้เล่น แมตช์ที่สอง เล่นในบ้านแมตช์ที่สองนะความได้เปรียบมันจะอยู่ที่แมตช์ที่สองไงการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวก็ต้องตามดูกันอีกทีนะวันนี้คาดการณ์ผู้เล่นน่าจะเป็นชุดใหญ่นะอยู่ตรงที่ผู้รักษาประตูนี่แหละว่าพี่มิเกลเอต้าจะใช้แอรอนแรมเดลต่อไหมหรือว่าจะกลับมาใช้ดาวิดไลยาแต่ถ้าเกิดผลการแข่งขันคู่ คู่ของ คู่แรกอ่ะถ้าเป็นเป็นผลและมีผลดีให้กับเราก็อาจจะได้เห็นแอรอนแรมเดลลงทำหน้าที่เหมือนเป็นการให้รางวัลหรือเหมือนเป็นการตอบแทน ให้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก <laughs> ประมาณนี้นะวันนี้มั่นใจเราผ่านล้องได้นะครับอ่ะผลเมื่อคืนนี้แหมผลเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับแต่ละแต่ละทีมแต่ละสายก็เตะกันมันมาก นะชัคตาโดเนตครับเมื่อวานนี้ก็ชนะแอตเวิร์ปไป หนึ่งศูนย์ ครับบาร์ซ่าชนะปอร์โต้ทำให้แมตช์สุดท้ายอ่ะ แมตช์สุดท้ายเนี่ยของอ่ากรุ๊ป เอช เนี่ยปอร์โต้เองจะต้องเตะตัดกับชัคตาโดเนตโอ้โหเป็นการชิงกันเข้ารอบโอ้โหมันมันแน่ๆเลยนะครับอ่า ตัวของแหมเมื่อวานนี้ลุ้นไอ้ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงกับแมนซิตี้นะแหมไอ้นิวคาสไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้นิวคาสเซิล บุกไปเยือนแซงต์แชร์แมงครับเมื่อวานนี้ได้อีซักยิงนำไปก่อนนะเมื่อคืนแล้วก็แซงต์แชร์แมงมาได้จุดโทษ <laughs> นาทีสุดท้ายเหมือนกันจากเอ็มบัปเป้นะก็ทำให้สถานการณ์ของ กลุ่มนี้นะครับยังคงก้ำกึ่งนะโดยเฉพาะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะมีสิบแต้มนะครับจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงมีเจ็ดแต้มนิวคาสเซิลมีห้าแต้มครับแมตช์สุดท้ายเนี่ยมัน แมตช์สุดท้ายนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนเอซีมิลานทีมของพี่ชิลู จะไหวไหม นะโอ้ต้องยอมรับนะว่าจะไปเล่นในบ้านนิวคาสเซิลน่ะ หนักนะโอกาสที่เอซีมิลานจะ จะตกรอบก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่แน่บอลอิตาลีเคี้ยวเคี้ยวนะเคี้ยวเคี้ยวอย่างเงี้ย มีโอกาสพลิกได้เหมือนกันนะก็โอ้โหแมตช์สุดท้ายของสายนี้ก็ดีนะแต่ลุ้นเนี่ยลุ้นให้ลุ้นนิวคาสเซิลน่ะลุ้นให้นิวคาสเซิลไปเตะยูโรป้า <laughs> นะเอ่อดอร์ทมุนด์เมื่อวานนี้ก็บุกไปชนะเอซีมิลาน สามหนึ่ง เลยโอ้โหเพราะนั้นก็ ทำให้สถานการณ์ดอร์ทมุนด์สบายๆครับลาซิโอชนะเซลติกครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็ชนะเฟเนโยดไปนะทำให้แอตมาดริด นะครับทำให้แอตมาดริดเนี่ย เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวของลาซิโอสบายสบายเลยทั้งสองทีมโดยที่เฟเนยอร์ดครับไป เตะอ่า เตะไอยูโรปาลีกนะครับดอร์ทมุนด์ก็เข้าแล้วนะแมนซิตี้นี่สบายมากเลยกอดคอกับอาเบไลซิกกันเข้ารอบครับโดยแมนซิตี้เข้าเป็นที่หนึ่งแข่งห้าชนะห้า <laughs> โอ้ยิงกันระเบิดระเบ้อเลยนะครับบาซ่าก็เข้ารอบนะเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองแต่ว่ายังมีลุ้นอยู่นะปาโต้คือบาซ่าอย่าไปพลาดแมตช์สุดท้ายแล้วกันถ้าพลาดแมตช์สุดท้ายโอกาสที่ต้องไปวัดลูกได้เสียแล้วลูกคะแนน มีโอกาสลุ้นดู head to head ด้วยมีโอกาสลุ้นอยู่เพราะนั้นกลุ่ม H ก็ยังนะยัง ยังสูสีครับคืนนี้ของเราก็ตามดูอีกทีนะนอน กะว่าจะนอนหัวค่ำหน่อยก็สักประมาณสองชั่วโมงอะถึงบ้านสี่ทุ่มก็ได้นอนสักหน่อยตื่นขึ้นมาดูคู่ของ ไอ ไอไอ พี เอส วี <laughs> เตะกับเซบีย่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามดูคู่เราคู่ดึกครับก็ถือว่าดึกพอสมควร บอลจบประมาณตีห้า ผมก็จะลงคลิปทำคลิปลงต่อเลยแล้วกัน <laughs> นะเพื่อเป็นการเก็บบรรยากาศต่อเนื่องนะคิดว่าวันนี้น่าผ่านเลย ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะ ฟุตบอลมันมีอะไรเกิดขึ้นได้แต่ว่าด้วยความเคี่ยวนะครับอย่างที่บอกด้วยความเคี่ยวของเราด้วยประสิทธิภาพตัวนักเตะด้วยบรรยากาศในเอมิเรตส์ด้วย วันนี้ <laughs> ร้องอาจจะขาสั่นก็ได้นี่เดินลงสนามครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้นะครับฝากด้วยแล้วกันน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางประมาสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกจริงช่วยให้ผ่อนคลายนะครับหมูแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดครับเปิด และก็ปาดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สามสิบบาทส่งทั่วไทย สั่งสี่ขวดส่งฟรีไปเลยสำหรับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกนะ ช่องนี้ช่องTeeHuayครับเป็นช่องฟุตบอลนะครับ เก็บเกี่ยว ข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลเม้นอะไรมาแต่อย่าเม้นนอกเรื่องเป็นนู่นนี่นั่นนะมันดูแล้วมันฟังแล้วมันดูแล้วไม่ไม่ไม่สบายหัวใจอ่ะ <laughs> อ่าอยู่ๆกลายเป็นคนไม่รักโลกไปแล้วสำหรับTeeHuay <laughs> รักทุกคนแหละ <laughs> รักโลกมากรวยเลยเนี่ยเมื่อเช้าก็แปรงฟันนะเอาน้ำรองไม่ให้เสียเลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับใช่ครับกดไลค์ไม่ใช่ก็กดออกก็แค่นั้นเองสำหรับช่องTeeHuayนะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับไปไหนเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวครับและส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วคืนนี้เชียร์ทีมรักของเราต่อนะอืมกระโดดกัน อืม สวัสดีครับ รักโลกจังเลย <laughs>